โอเคครับผมวันนี้มาแจก Super Arzen V สอง นะผมก็จะเป็นคีย์จำกัดนะผม ยี่สิบ คีย์นะ วิธีการใช้งานก็ให้เราเปิด Process Hacker ขึ้นมานะครับ พอเราเปิดมาปุ๊บก็กดไฟล์ Discord ตรงนี้นะ ทีนึง แล้วก็เลื่อนหานะครับ ตรงนี้ถ้ามีเลขเกิน ห้าสิบ ล้านก็ให้เรารีบกดคลิกขวาแล้ว Terminal นะครับตรงนี้นะ พอ Terminal เสร็จปุ๊บให้เรามาดูข้างล่างนะครับ เลือกอันที่แบบว่า .exe นะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็ Control ค้างแล้วก็กดคลิกซ้ายนะครับ ห้ามเลือกสีเหลืองนะครับ ให้เลือกสีขาวนะ แล้วก็กดคลิกขวา Terminal ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไปคำว่า main นะครับผมก๊อปคีย์มาได้เลยนะ อ่ะ ใส่คีย์ไป พอขึ้น success อย่างนี้ก็ให้เราเข้าตรงนี้ไปนะครับ ใส่คีย์แล้วเข้าเล่นได้เลยนะ อันนี้ก็จะมีหกหมวดนะผม นี่ให้มัน loader เสร็จก่อนครับ นี่ครับผมก็จะมีโหมดหลายโหมดเลยนะ อ่ะผมก็จะเล่น full system นะผมก็จะเขียนตรงนี้นะครับ บอกนะครับว่ายังไงบ้างนะ กด start ไปได้เลยครับ อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนะ ก็ไปลอง test ดูได้นะครับสำหรับใครที่แบบว่าสนใจ ซี เอ็ม ดี นะผมก็ Website วาสโตนะครับ ก็จะมีขายนะครับ เริ่มต้นที่ เก้าสิบเก้า บาทนะครับ คนดังๆ หรือแบบว่าของดีๆนะครับ คัดมานะ ใครที่บอกว่าฝีมือไม่ลั่นหรืออะไรนะ ซื้อพวกนี้ไปนะครับ โปรเจกต์ปรับพันเว็บก็จบเลยนะ หรือว่าโซนแคกก็ได้นะครับ ลั่นทุกตัวนะ ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ
เองเธออาจรำคาญไปก็ได้ช่วยบอกบางทีเธอรักหรือให้พยายามไปก็ได้ตอนนี้ฉันได้แต่พ้นคว้าและนั่งอยู่ในคอนโดความคิดถึงมีบทสังงั้นนั่งดึงเธอมาในคอนโด I'll be blessed since a day ยกมือมาบังคอฉันบอกเรื่องเธอให้ทุกคนฟังถึงแม้กินเหล้าก็ยังโอ Cause you've been through my mind Can you understand all my high โทษที่พูดอังกฤษก็อยากบอกรักภาษาไทยโทษที่ผมนั้นเคยเป็นปกติ Baby เธอทำให้ผมเขินและน้ำของผมก็หกหมดดิเป็นคนพูดจาไม่ว่าเสียเลยแต่งเนื้อแต่งตัวก็แสนจะเชยบอกรักแบบใครก็คงไม่เคยแต่มีคำไม่กี่คำที่ขอเอื้อนเอ่ยเราไม่โคตรชอบเธอเลยว่าเราไม่โคตรชอบเธอเลยว่าไม่รู้จะพูดยังไงแต่เราไม่โคตรชอบเธอเลยว่าเราไม่โคตรชอบเธอเลยว่าเราไม่โคตรชอบเธอเลยว่าไม่รู้มันเป็นอะไรแต่เราไม่โคตรชอบเธอเลยว่า เรามาใน mistake มา room that's my ห่วงจุ้ย yeah มันกำลังดีเธอได้เข้ามาในตอนนี้ทำให้ผมยิ้มทุกอย่างกำลังดีเธอว่าผมสิบแปดแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะตอนนี้ตังกำลังมีถ้ายังมีปัญหาให้มึงมาตัวตัวดีพวกกูเคยเล่นลักบี้มันอยู่บน top no stand on me บอล so hard มันก็เป็นยามี stack มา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  stack back stack มามันยาวจริงผมจะชอบเงินและผมชอบเธอแค่ you keep value ผมจะชอบเลยเธอเป็นดาวเสาร์มันก็ฟรีฟรีในก็จะซ้ำ ring moon ไปรอบๆเธอให้ผมจะชอบ oh yeah เรา bitch is bad ลูกของเรามี rich is bad เราอะนั่งในแลมยังตาย your boy yeah he's a really bad oh baby I can't ยอมแพ้ใจเธอเอาชนะอยู่แล้วชนะโดยไม่ต้องสู้ baby girl ผมยอมแล้วยอมแล้ว yeah love cause you been swag you been that I'll be That I can't relax. She just want do it again, I can't relax. ให้เธอเอง believe in me ว่าเราจะมีแบบคนพูดจาไม่ว่าเสียเลยแต่งเนื้อแต่งตัวก็แสนจะเชยบอกรักกับใครก็คงไม่เคย
สำหรับใครที่สนใจ ซี เอ็ม ดี ในคลิปนะผมก็จะเป็นร้าน Ranvyx Store นะผมก็แบบว่ามีคลิปสอนใช้งานแล้วก็ของคนดังๆอีกเยอะนะผมราคาเริ่มต้นที่ เก้าสิบเก้า บาทนะผมก็ไฟล์ crack ก็มีนะโปรเจกต์ทางร้านก็มีนะผมปรับผ่าน Website ก็มีนะเริ่มต้นที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับก็ประมาณนี้เลยครับผมก็ใครที่สนใจนะครับอย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆนะผม Ranvyx Store นะขอบคุณมากครับ